สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้มาอยู่กับช่องน้องนัทนั่นเอง อันนี้คือคลิปที่สองของวันนี้นะคะก็คือ ตอนเช้าเนี่ยเรา ตอนเช้าเราก็คือ เราถ่ายคลิปเล่นเกม Avatar World เนาะ อ่าอันนี้เราก็จะเล่น Roblox นั่นเอง เล่น Roblox เนาะ อ่ะ ตอนนี้ประมาณหนึ่งทุ่มแปดนาทีแล้ว ก็คือดูจากหัวมุมตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยทุกคน ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ไม่ใช่ ทุกคน เดี๋ยวเราจะเล่น เอ่อใครจะถามอะไรก็ถามได้เหมือนเดิมนะคะ ถาม ถามได้ทุกอย่างเลยค่ะ ถามได้ทุกอย่างเลยค่ะ อืม เดี๋ยวเล่น เออเล่นเกมอะไรดีอ่ะ อืม ไอเราก็เป็นคนกลัวผีซะด้วยสิ เล่นแมปผีไปเลย ไม่มีใครเล่นแน่นอน โคตรกลัว กลัวมากๆ กลัวสุดๆ กลัวกลัวกลัวแบบโคตรกลัวทุกคนเข้าใจไหมสำหรับคนกลัว โล่งใจ มีคนเข้า thank you ติ๊กติ๊กติ๊ก thank you ขอบคุณด้วยเกมนี้มีเลือด เลือดเสียงดังไฟกระพริบและเชือก ดวงตาเกมพึ่งความ ตัวเลือก ย้อนกลับ เครดิต ย้อนกลับ ออกจาก ย้อนกลับ ออกจาก no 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 คอยคอยไม่อยากออก คอยต้องเข้าใหม่ แต่จะจากกัน ฝากเอาไว้ในใจหัวใจ แต่จะบอกไออุ่น กดเริ่มเล่นเลยค่ะ กดตรงนี้เป็นข้ามกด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  โอ้ ฮะ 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 ฮ ฮะ ฮะ อุ๊ย กลัวทุกคน ลืมไปเลยว่าถ่ายคลิปอยู่ อือหือ เต็มเต็มฮะ ลืมไปเลยว่าถ่ายคลิปอยู่ อุ๊ย ทุกคนไม่ต้องตกใจนะคะ เกมนี้ เกมนี้เหมาะสำหรับเด็กค่ะ เกมนี้เหมาะสำหรับเด็ก ใคร ใครที่ใจผวาดูได้นะคะ ดูให้จบเลยได้ค่ะ ใครดูแล้วดูไม่จบใช่ไหมคะ ฉันจะไปตามถึงหน้าคุณค่ะ ไป ไปตามถึงหน้าคุณเอง เพื่อนนำกูไปก่อน นำกูไปก่อน ไปแล้ว ทำไมอย่างนี้ กูกลัว เหมือนไอเดีย มันก็ออกไปสิ เพื่อนตายไปแล้ว โอ้ยไม่นะ ฝากเอาไว้ในใจใจ อ๋อ ทุกคนตอนนี้เราอยู่กับเพื่อนๆเนาะ ไม่ต้องกลัวใช่ไหม ต้องออกไปเหรอ ใครก็ได้ออกไปก่อน มาแล้วอย่าซ่านะ โอ้ วันนี้ สวัสดีทุกคนอีกครั้ง อยู่กับช่องน้องนาคอีกครั้ง ก่อนที่จะไปดูอีกครั้ง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ ใครที่เป็นโรคหัวใจหรือขวัญผวาง่าย ห้ามดู ไม่งั้นคุณจะหัวใจวายและเข้าโรงพยาบาลทันที เกมนี้มีเนื้อหา เกมนี้มีเนื้อหาน่ากลัว ใครที่ใจผวาหรือใครที่กลัวงู ห้ามดู โอ้เกือบเกือบ เฮ้ยเจอกุญแจทุกคนเราเจอกุญแจแล้วเจอลูกตา เฮ้ยมันอยู่มันอยู่ฉันได้ที่ เอาแล้วไง อุ้ย เฮ้ยทุกคน เปิดแล้วพ่อ ค่ะ แป๊บหนึ่ง นุชถ่ายคลิปก่อน หนูขอถ่ายคลิปในห้องแอร์แป๊บหนึ่ง ได้ไหม แป๊บหนึ่งเดี๋ยวถ่ายแป๊บเดียวจริงๆพ่อ อ่ะทุกคนไม่ต้องกลัวนะฮะ เมื่อกี้พ่อเราเรียกไปเฉยๆ เออทุกคนไม่ต้องกลัวนะ โอ้ย ตกใจหมดเลยเข้ามาทำไมเนี่ย อืมอย่า อย่านะกลัว ได้มึงตายไปมึง อุ้ยเออกลัวใครกลัว ทุกคนกลัวใครใครกลัวบ้างคะ รีบวิ่งเลยรีบวิ่งรีบวิ่ง โอ้กลัว เอา กระโดดเพื่อนกระโดด เฮ้ย เฮ้ย เอาไว้ ในปลายใจ ตอนนี้ฉันถ่ายคลิปอยู่จ้ะ ขวัญผวาเนาะ เสียว เฮ้ย ฝากเอาไว้ในใจของเธอ เอ่อทุกคน เรามีอะไรถามทุกคนกลัวผีกันบ้างไหม อ่ะเดี๋ยวเราดูก่อน โอเคตอนนี้มันอยู่ชั้นบนมันกำลังตามล่าเพื่อนอยู่ ให้เรารีบวิ่งเลย เข้าไปในห้องต่างๆว้า ตอนนี้ได้หนึ่งถุง โอ้ถุงที่สอง เปิดตู้เย็น เปิดไม่ได้อีกโอ้ ฉันละปวดหัวจริงๆ โอ้ ตึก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  น่ากลัวมาก เฮ้ยเจอแล้ว ผีมาแล้วทุกคน น่ากลัว มีใครกลัวผีบ้าง โอ้ อือหือ อือหือ อยู่ใกล้ประตูไม่ได้ อืม ไม่มีอะไรให้สำรวจเลย ไม่ไปใช่ไหมเนี่ย มาเลยทุกคน เจอถุงแล้วว้าว ลูกตา ว้าว ถุงเงิน มีอีกไหมถุงเงิน ฝากไว้ ให้กับเธอ โอเคตอนนี้มันอยู่ชั้นสองอย่าบอกนะ ไปเร็วๆ ไปเลย ตกใจ โอ้โห สวัสดีจ้าบ๊ายบายเด้อเฮ้ยทุกคนมันขวัญผวาหมดเลย กลัว ไม่ใช่หรอกกลัว เล่นเกมไหนดี อืม เดี๋ยวเราจะบอกท้ายคลิปให้ทุกคนเลือกนะคะว่าจะเอาจะให้เราเล่นแมปไหนดู จะมีแมปที่เราเล่นอยู่ตอนนี้ก็คือแมปนี้แต่แมปกระสือไม่นับนะทุกคน น่ากลัว เดี๋ยวทุกคนจะขวัญผวา ก็คือ อันไหนมีคนโหวตเยอะสุดใช่ปะ ก็จะเล่นเกมนั้นค่ะ ว้าย เฟฟา ฮักโด โด บีโบ
Three, two, one, go!
ปั๊บปั๊บปั๊บ เฮ้ย เฮ้ย ทุกคน ปั๊บปีปั๊บปีปั๊บปั๊บปีปั๊บ ปีปั๊บปั๊บปีปั๊บปีปั๊บปั๊บปีปั๊บ ปีปั๊บปั๊บปีปั๊บ ปีปั๊บปั๊บปีปั๊บปีปั๊บปั๊บปีปั๊บ ปีปั๊บปั๊บ ปะเดะปะเดะปัง ตาตา
Three, two, one, go!
อือหือเราต้อง อุ้ยเป๊ะมาก โคตรเป๊ะอ่ะ อุ้ยเล่นเก่งจัง
Three, two, one, go!
ปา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 ฮาฮาฮิฮาปาปิปา ปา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 ปีปี ปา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  โอ้ ไม่จริง
Two, one,
ปาปาปา ปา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  ฟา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 ปูปูปูปลาปลาปีฟาฟา ฟา ฟา ฟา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  ปกติ ง่าย
Three, two, one, go!
อื มมาฉันเป็น Among Us กัน ฉันเป็น Among Us Among Us ต้องเริ่มก่อน เอา ลืมไปเลยว่าถ่ายอยู่โอ้ ฮัลโหล <laughs> อืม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  อืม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  พอดีให้พอดี เราเป็นตัวไอตัวมันจะ รีบกินนะ
Three, two, one, go!
อุ้ย น่ากลัว โอ้ เปิดเพลงอะไรเนี่ยเพื่อน ยากเกิน แล้วเราก็กดไม่เป็นด้วยไง กดมั่วๆ เชิญท่านผู้ชมนั่งฟังกันไปดูเลย โอ้ยทุกคนจะเล่นแบบนี้นะไอ้เสียงเล่นนะไอ้เล่นมาเป็น โอ้ยกดยากเกิน เดี๋ยวจะปิดคลิปแล้ว เร็ว เออ อ่าทุกคนตอนนี้ก็ปิดคลิปแล้วนะ ขอให้ทุกคนมีความสุข และก่อนที่จะจากลากันไป ขอให้ทุกคนมีความสุข และขอให้กดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะคะ บอกเลยจะถ่ายคลิปให้ดูเยอะๆนะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ